สวัสดีครับผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านก่อนอื่นขออนุญาตใส่นามแทนผู้ชมว่าพี่น้องคือเก่าเนาะครับ สิได้มีความอบอุ่นเป็นกันเองพี่น้องครับคลิปนี้รายการเปิดราคาควายจากช่องเก้าชนะจนครับผมได้มาอยู่ที่บ้านหนองบง ตำบลแก้งสนามนางอำเภอแก้งสนามนางจังหวัดนครราชสีมาครับผม เป็นคอกบ้านๆครับพี่น้องคอกบ้านๆของน้องเจนธรครับใน อี พี ที่เจ็ดสิบเจ็ดน้องก็ได้มานำเสนอควายเผือกครับแต่ตอนนี้ก็ยัง บ่ทันขายเด้อครับเด้อพี่น้องก็สามารถที่สิรับชมอีกรอบหนึ่งได้ครับ ครับคลิปนี้น้องก็อยากนำเสนอและก็เปิดคอกบ้านๆให้พี่น้อง เอฟ ซี ช่องเก่าชนะจนนะครับได้เข้าถึงข้อมูลนอกจากควายเผือกที่เปิดราคาไปนะครับ เพื่อว่าอนาคตน้องก็หวังว่าพี่น้องสิได้เป็นคู่ค้าขายกัน เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาสิให้น้องเข้าสู่ประเด็น ที่สินำเสนอมื้อนี้เนาะครับเนาะใส่ตัวแรกตัวนี้คือ
แม่ลูกผสมมูลาครับ
ลูกผสมมูล่าเนาะ
ครับ
ได้มาได้ใส่ละเจน
พ่อเขานี่เป็นลูกผสมครับอยู่หมู่บ้านทั้งขาง
อ๋อ
ทับจากแม่เก่าแม่แก่อยู่คอกนี่แหละครับ
ท้องเท่าใดแล้ว
ตอนนี้ว่าแน่ใจครับว่าท้องหรือยัง ลูกยังน้อยอยู่
อ่า
ควายตัวนี้ละ เป็นแนวคิดที่อยากที่สิพัฒนา
อืมเอาไว้จังไดพัฒนา
ครับ เนี่ยผมชอบมากเลยนี่ลูกผสมนี่สีมันกลมดีครับ งาม
อืม
โครงสร้างไง
ใจมุนโตมึงดูให้พี่น้องมึงนะ พี่น้องก็ถือว่าเป็นการชี้พิกัดนะครับเด้อ ถือว่าเป็นการชี้พิกัดคอกอีกคอกหนึ่งครับหาเทื่ออนาคตได้มาแบ่งปันกันเนาะครับเนาะ หมูลาส่วนสูงเท่าไหร่นอเจน
ร้อยสามสิบบวกครับ
อืมอยู่ว่างร้อยสามสิบบวกนี่แล้วเนาะ
ครับ นอกปันเลย
ลูกผสมมูล่า ท้องเท่าไหร่ก็ฮะ
ไม่แน่ใจครับว่าท้องหรือยัง
อ๋อบ่แน่ใจว่าท้องคือยังเนาะบ่ลูกลูกลูกแรกบ่
ลูกแรกครับ ลูกแรก
อ๋อลูกแรกอยู่ แม่สาวลูกแรกอยู่ นี่เลยครับหลังเขา นมดำเนาะ
อ่อนนุ่มดำ
มูล่ามีซื้อเอิ้นบ่ล่ะเจน
แม่โกครับแม่นี่
แม่โก
ครับ
แม่โกก็ฝากพี่น้องนะครับเด้อติดตามพัฒนาการครับผม อนาคตหาเทียน้อง เพิ่นแบ่งปัน ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้เปิดเนาะ
ยังครับยัง
ยังเพียงแต่สิมาแนะนำให้พี่น้องได้ชื่นชมเนาะครับเนาะ
ขอเก็บก่อน
น้องบอกว่าอยากแนะนำไว้ให้ชื่นชมหาเทียเวลาแบ่งพี่น้องสิได้ เข้าถึงข้อมูลได้รวดเร็วขึ้น ไปครับไปตัวต่อไป
มา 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 ผิดกิน ผิดกิน
อ่าตัวนี้ชื่อแม่หยังเนาะ
แม่บุญเหลือครับ
แม่บุญเหลือ
แม่นี่แหละครับที่ได้มาจากโรงฆ่าสัตว์
โอ้แม่นี่ไทยชีวิตมาบ่
ครับ
โอ้ไทยมากลูกเผือกบ่
ครับ
โอ้ลูกเขาคือตัวเผือกบ่
ครับ
โอ้แม่แรกเลยบ่เนี่ย
แม่แรก ที่มาแพรอยู่นี่
โอ้แม่เข้าเลย
แม่โกนี่ต่อจากตัวเผือก
โอ้นี่แม่ตัวลูกแม่เผือกนี่เลยแม่นบ่เนี่ย
ครับ
คือที่แรกเขามาจังไดก็
ตัวเผือกนี่ ค่าถ่องมากครับ
โอ้เผือกนี่ค้าท้องมา
ครับ
โอ้เอามันคือหน่วยการมันคือเนื้อหนังคือบ่คือกัน ใส่ให้เบิ่งหน้าเนี่ย
แก่แล้วครับ
อืมจักปีละบุญนี่เนาะ บ่ฮู้เนาะเพราะว่าเขาได้มาจากโรงเชือด
ครับ
นี่เด้อครับพี่น้องครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งการให้การถ่ายทอดพันธุกรรมจากแม่ไปหาเผือกเนาะ
นี่ครับยังแม่โกนี่
แม่โกคือหยังก็
แม่โกนี่ก็เป็นลูกเขา
โอ้เตี่ย
ครับ
โอ้ แม่เมื่อกี้นี่แม่โกครับลูกผสมมูล่าก็เป็นลูกเขาเด้อครับเด้อ แม่โกนี่เป็นเนาะเป็น เป็นจังได
เป็นน้อง
น้องเผือกอีกบ่
โตโตเผือกครับ
โอ้ นี่เด้อครับแม่แม่เข้าแม่รัก เดิมที่ก็คือเขามานี่ก็คือเป็นลูกเผือกค้าทองมาเนาะ
ครับ
จากโรงฆ่าสัตว์ ครับแล้วก็มาออกเป็นเจ้าเผือกเนาะเนื้อหนังเจ้าเผือกพี่น้องก็ลองเบิ่งได้ครับเด้อ แล้วก็มาเป็นน้องสาวมาอีกเนาะแม่แม่โก
น้องสาวตอนนี้มีน้องชายแล้วก็น้องสาวคนล่าสุดอีกตัวล่าสุดอีกครับ
โอ้
อายุยืนดีครับ
นี่ส่วนสูงกับบ่หลายดอกเนาะร้อยยี่สิบ ปลาย
บ่หลายแล้วครับ
ร้อยยี่สิบปลาย
มักเลี้ยงควายครับมันอายุยืน
ๆอืม
ให้ลูกได้หลายตัวครับ
รู้สึกว่าน้อง เจนนี่สิบ่มีควายงามเนาะเป็นจังได บ่มักบ่
บ่ ยังบ่ทันถึงครับ
โอ้ค่อยๆเฮ็ดไปจังซี่บ่
ครับทุนบ่หลายครับ
โอ้ทุนบ่หลายก็เริ่มจาก เริ่มจากพัฒนาไป เริ่มจากแม่ไทยชีวิตก่อนเนาะ
ครับ
แม่ไทยชีวิตก็ให้เนื้อหนังเจ้าเผือกเนาะครับเนาะพี่น้องลองเบิ่งเด้อพี่น้อง เจ้าเผือกเจ้าเผือกนี่แหละครับ แม่เจ้าเผือก ถือว่าให้ลูกเกินโตเลยเนาะ
ครับ
เจ้าเผือกสูงเท่าไหร่ก็ร้อยสามสิบสอง
ร้อยสามสิบสองครับ
ครับสามสิบสองบวกเนาะ
วัดแล้วครับมานี่
วัดแล้ว เจ้าเผือกร้อยสามสิบสองบวกนะครับเด้อแม่เขาร้อยยี่สิบไปปลาย
เป็นแม่ที่ให้ลูกคือพ่อมากครับ เห็นสังเกตจากแม่โกแล้ว
อืม อ๋อออกก็คือพอมาตัวใดมาให้คือพอเบิด
ครับ
อืม
เจ้าของบ่งามดอก
นี่เด้อครับ
ขี้ไล่ครับ
เจ้าของบ่งามจะให้ลูกงามเนาะ แม่เข้าแม่เดินเนาะก็สิเลี้ยงคู่กันไปเนาะถือว่าเป็นขวัญขวัญคอก
ครับ ขวัญคอกแหละครับตัวนี้ไปใช้บ่ได้หรอกนี่
เท่าแล้วพร้อมไปไปอีกเฮา
ย่อย่อย่อ
อันนี้ซื้อจังไดน้องเจน
แม่เหลืองครับ
แม่เหลืองเนาะ
ครับคน
ได้มาจังไดเนาะแม่เหลืองนี่
แม่เหลืองนี่หัดซื้อควายครับ
หัดซื้อ
ครับหัดซื้อโอ้
เป็นจังไดคือว่าหัดซื้อ
ช่วงนั้นปีนั้นผมแต่งงาน
อืม
มีลูกหน่อยอยากซื้อควายหน่อยไปถ้าลูกเรียนจังสี่นะ
อ๋อซื้อมาเท่าไหร่ก่อนว่า
หมื่นห้าร้อยครับ
หมื่นห้าร้อยโอ
คน้หัวขวัญผมเมิดบาทเลย
เออ
ว่าซื้อควายหน่อยขี้ตาเปียกมา
เออ
แต่แม่นี่เป็นแม่ที่จุดประกายแหละครับ
ครับเป็นจังไดจุดประกายจังได
เลี้ยงไปได้ห้าหกเดือน
ครับ
พ่อค้าให้ยี่สิบห้า
โอ้หาหกเดือนได้ยี่สิบห้า
ไม่วะ ขึ้นน้ำหลังเลยแล้ว
เออ
โอ้ยสังบอลงหลายๆเนาะ
<laughs> คิดอยากเลี้ยงควายบางใหญ่เลยบัดนี้เนาะ
ครับ
ส่วนสูงก็บ่สูงปานใดนะครับพี่น้องร้อยยี่สิบไปปลายนี่แหละครับ
บ่สูงหรอกครับ เอามาหัดกินหัวอาหารป้อนนม
ท้องแรกเนาะท้องแรกอยู่เป็นบ่
ท้องแรกครับ
ท้องกับเอียงเนาะ
ท้องกับเจ้าท้องขาวครับ
โอ้ท้องขาวเจ้าเผือกนี่เนาะ
ครับ
ท้องกับเจ้าท้องขาวได้ครับเด้อ
เดือนมีนาครับปีหน้า
นี่ มีหน้าปีหน้าคลอดเนาะ
ครับ
นี่เด้อครับเด้อก็บ้าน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 น้องก็จุดเป็นโตจุดประกายครับได้มาหมื่นหาว่าซั่นว่า
ห้าร้อยซ้ำ
พี่น้องได้ พี่น้องพี่น้องหมื่นห้าร้อย
ครับหมื่นห้าร้อยดิ
บ่แม่นหมื่นห้าพันเด้อครับ หมื่นห้าร้อยหาหกเดือนมาพี่น้องให้สองหมื่นห้าเตี้ย
ครับ
อืมก็เฮ็ดให้จุดประกายได้เลี้ยงควายมาเท่าซุมื้อนี้เนาะ
ครับก็โดนดอกดินี่สองปีกว่านี่
ครับ
แม่นี่
เอาหมุนโตเนี่ยให้เมืองทั้งผลเนี่ย
อ้วนดีอยู่ครับ
พี่น้องก็ถือว่าเป็นการชี้พิกัดนะครับเด้อที่ได้เข้าถึงข้อมูลข้อมูลว่าหาเทียพี่น้องตามหาควายก็ไปเปิดเมืองคลิปในช่องเก้าชนะจนนะครับเนาะก็สิได้มีข้อมูลมีเบอร์โทรให้พร้อมก็ลองโทรสอบถามเมืองหาเทียน้องเปิดแบ่งนะครับเนาะมักตัวใดก็ลองโทรถามเมืองก็ทุกมื้อนี่ครับช่อง YouTube ก็ดีอย่างหนึ่งครับพี่น้องบ่ว่าสิเป็นนายฮ้อยเพิ่นก็สามารถเข้าถึงข้อมูลได้ง่ายครับเพราะว่าตามช่อง
นี่
YouTube พี่น้องก็สิตามเจ้าของได้ถึกเนาะครับเนาะบ่ต้องไปเคาะประตูบ้านคือแต่เก่าแล้วหาลางเทื่อเพิ่นก็ว่าแต่ขโมยเนาะ <laughs> ไปเคาะประตูบ้านไปวนๆเวียนๆอยู่คอกควายจังซี่พี่น้องบัดนี้บ่ต้องแล้วคอยติดตามช่อง YouTube ก็สามารถเข้าถึงข้อมูลคอกเพิ่นได้ มีเบอร์โทรศัพท์มีที่อยู่ให้พร้อมนะครับเนาะ ก็ถือว่าเปลี่ยนไปตามยุคสมัย เนื้อหนังดีเนาะ
โอ้อ้วนดีครับ
อ้วนดี นี่อนาคตพี่น้องกับเมืองไว้เด้อครับหากเขามีลูกเผือกออกมารอชมผลงานชมพัฒนาการเมือง จะเป็นจังได ครับ อ่ามีตัวใดอีกเนาะ
แม่บุญเหลือครับ
แม่บุญเหลือ
ลูกตัวผู้
โอ้นี่แม่บุญเหลือ
ตัวนี้ต่อจากแม่โก
โอ้เอ๊ะแต่ลูกเขาคือบ่คือตัวเผือกเนอะเผือกนี่ได้พออหย่างมาเนาะ
โอ้บอกว่าถือครับ
เด้อ
ค่าทองมากเนาะ
<laughs> ขาท้องมาเนาะ อืมตัวนี้เป็นเหมือนบ้านๆเนาะ
บ้านครับแต่พอเขาใหญ่
อืม
หมู่บ้านนั่งขางครับ
ตัวใหญ่แต่เหมือนบ้านๆ เอาตัวต่อไปเลยครับตัวผุนแม่ผุนเขาใกล้บ่ได้บ่เป็นหยัง
แม่นี่ผมซื้อมาบางต้นปีนะครับ
อืมแต่เขาสิตื่นเนี่ยเนาะ
ครับขายทอง
ท้องท้องเท่าใดแล้วบุนี่
ทองว่างเดือนเมษา
ท้องแรกบ่
ครับ เอามาเลี้ยงได้สองอาทิตย์ แท่ง
อืมแท่งไปแล้ว
โอ้ยเสียดายครับตัวแม่ซ้ำ
อืมแสดงว่าใหญ่แล้ว
ครับ ครับ
ท้องใหญ่แล้ว
จอยนะตอนเอามาครับบ่รู้จักว่าเราท้อง
อืมส่วนสูงก็สิวางร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบอยู่ครับแต่เง่าดิ
อืม ยาวได้ความยาวเนาะ
ซื้อเอาโค้ง
อืม
ตอนนั้นบ่มีเงินดอก
อืม
มีทองอยู่เสียนหนึ่ง <laughs> ขายเลย
ขายทองซื้อเลยนะจ๊ะ
ครับ เพราะว่าทองเดี๋ยวค่อยซื้อใหม่ก็ได้
อืม อ่ามีควายแล้วก็ได้ซื้อไม่ได้เนาะ
ตอนนี้ที่เป็นคิดต่อจากแม่เลี้ยงครับว่า คันเฮาบ่ซื้อควายน้อยล่ะถ้าซื้อควายแม่สาวมาล่ะ
อ่า
ให้ลูกอยู่แล้วปีละโต
อืม
จังได้ก็ได้อีกคือเก่า
อ่าตัดสินใจขายทองซื้อเลยเนาะ
คัน ครับ
ได้ได้ไปบัดนี้ทองซุมื้อเนี่ย
มีอยู่ครับมีอยู่
<laughs> ทองก็ได้แล้วเนาะ
ยังเหลืออยู่ครับ <laughs> ยังบ่ทันหมด
<laughs> ยังเหลือหลายอยู่เด้อ
โอ้บ่หลายดอกครับ
<laughs> นี่ครับ เอาทองมาหมุนเป็นงัวได้กำไรหลายกว่าเนาะ
แม่
มูลค่าทองก็อยู่ส่ำเก่าแล้วเนาะ
ก็พอสิซื้อได้อยู่ <laughs> อยากได้แห้งช่วงนั้น
อืม
ว่าคิดต่อจากแม่เลี้ยงว่าเอ้าคันเอาควายน้อยมาก็สิบ่ใหญ่ปานใดนะ
อืมตัวสิใหญ่เจ้ะ
ครับคันเอาจั่งซี้มาก็ได้ลูกปีละโต
ได้ลูกเลย
ลูกเขาได้กินนม
อืม
ได้กินได้สารอาหารที่ครบ จั่งใดลูกเขาก็ใหญ่ครับ
อืม อืม
ใหญ่เต็มที่
ตัวดำนี่เป็นลูกนิโกนะครับเนาะลูกมูล่า
นี่ครับ ครับ
ลูกมูล่านะครับแล้วตัวกลางหน่อยตัวแม่เนาะ
ครับตัวแม่ครับ
รอชมพัฒนาการได้ครับพี่น้องอนาคตพี่น้องอาจจะได้ มาจีบเอาก็ได้ได้ครับแม่สาวหน่อย ลูกมูล่า หน่วยการแข่งขายาวดีเนาะ อาจจะสูงถึงร้อยสี่สิบก็ได้เนาะ
แม่เขาอยาก โดดขวมลวดน้ำอยู่
<laughs> เอาไปเบิ่งผุนเฮาบัดนี้เบิ่งโตเผือกเนาะ
พระเอกอาบน้ำแล้ววันนี้
ครับมาเบิ่งบัดนี้พระเอกของงานนี่ครับ
อาบน้ำแล้ว
พระเอกอาบน้ำเกลี้ยงรอแล้ว อยู่ทางนี้ใส่เด้อ นี่เด้อครับพระเอกของงานครับ เคยเปิดไว้แล้วเนาะ
ครับ
เปิดไว้ที่ อี พี ย้อนหลังไปอีกบ่กี่
อี พี
กี่อีพีนะครับ
เจ็ดสิบเจ็ดครับ
อี พี ที่เจ็ดสิบเจ็ดนะครับเด้อผมก็จำว่าได้น้องบอกว่า อี พี ที่เจ็ดสิบเจ็ด เปิดไว้ตอนนั้นเปิดไว้เท่าไหร่ก็น้องเจน
สิบสามหมื่นครับ
เปิดไว้สิบสามหมื่นนะครับเด้อ ครับ
ต่อได้หลายอยู่ครับ
ต่อได้หลายอยู่ว่าสั่น
มาต่อเอา
ผู้ใดมักสายเผือกสายดอนนะครับเด้องามๆ สีชมพูเลย ถ่ายใหญ่
เอาไปเทียบกันเบิ่งกับคลิปที่แล้วเด้อครับ
ครับเอาไปเทียบกันเบิ่งเด้อครับว่าคลิปที่แล้วงามบ่ <laughs> คลิปที่แล้วบ่ได้อาบน้ำ คลิปนี้อาบน้ำเรียบร้อยได้อพี่น้อง คลิปนี้ก็สิเปิดไว้ซ้ำเก่าเนาะคือจังใด
ซ้ำเก่าล่ะครับ
เปิดไว้ซ้ำเก่าได้อครับสิบสาม
ได้ ก็ต่อได้ต่อได้
ต่อได้คือเก่า
ต่อได้หลายต่อได้เบิดมื้อ
ส่วนสูงเท่าไหร่ก็น้องเจน
มื้อนี้วัดแล้วครับ
เมื่อเมื่อกี้นี่วัดแล้วนะครับได้ร้อยสามสิบสองบวกอยู่เนาะ
ครับ
ประมาณร้อยสามสิบสองบวกนะครับเด้อ เขาเป็นลูกตัวใด
ลูก แม่บุญเหลือครับแม่แก่
ลูกแม่บุญเหลือลูกที่ว่า ไทยชีวิตมาเด้อครับเด้อพี่น้อง
ติดท้องมาจากโรงฆ่าสัตว์
ครับติดท้องมาจากโรงฆ่าสัตว์เนื้อหนังแข้งขาใหญ่เนาะต่างจากแม่เนาะ
โอ้ต่างครับ
แม่เพิ่นส่งลูกดีครับครับ พี่น้องย้อนไปเบิ่งแม่เขาแตกต่างกันเลยเด้อครับเด้อ ถือว่าแม่เขาส่งลูกดีครับ ไปทางพอเบิดเลย เปิดไว้ที่สิบสามกับห้าพันเนาะ
สิบสามหมื่นครับ
เท่าไหร่ก็
สิบสามหมื่น
สิบสามหมื่น
ต่อได้เบิดมือคือเก่าล่ะครับ
เปิดไว้ที่แสนสามนะครับเด้อ
ต่อได้หลายอยู่ครับ
ต่อได้หลายอยู่ แสนสามเอาฝากพี่น้องจักหน่อยเนี่ยน้องเกียน
ครับ นี่ครับ บ่ว่าจั่งใดหรอกครับมื้อนี้
บ่บ่เนาะเพราะว่าคลิปที่แล้วมาแล้วเนาะ
อยาก สิบอกจักหน่อยครับ
อืม
สายใดก็บ่สู้สายตาเราดอกครับ
เออเอา
เอามาพัฒนาเอาครับ คันยังบ่มีทุนน่ะ
เอามาพัฒนาเอาเนาะ ถ้าสิแนะนำนี่พี่น้องจังใดเนี่ยหามือใหม่อยากมักดูแต่ว่าบ่รู้สิเอาไปจังใดตัวนี้
มือใหม่อะครับ
อืม
ต้องมาเห็นตัวจริงก่อนครับ
อ่ามาเบิ่งตัวจริงก่อนเนาะ
ครับซื้อควายซื้องัวจั่งซี้ต้องได้เห็นตัวจริง
เนาะสิบ่ได้เสียเวลาเนาะ
ว่า ครับมันสมราคาสมคำเว้าบ่
ครับ
มาเบิ่งปากเบิ่งแข้วมัน
ครับ
อยู่ครบบ่จั่งซี้ครับ
อ่า น้องก็แนะนำว่าจั่งซี้เด้อครับเด้อให้มาเบิ่งตัวก่อนมาเบิ่งปากเบิ่งแข้วเบิ่งเล็บเบิ่งเขาให้มันถูกใจก่อนเนาะ
ครับ
ครับหรือว่าซั้นก็โทรมาสอบถามให้น้องเบิ่งรายละเอียดอยากรู้จุดตรงใดเนาะ
ครับ
อ่าก่อนที่สิมาสิบ่ได้เสียค่าน้ำมันเด้อครับเบิ่งวัดส่วนสูงจั่งใดหางขาดบ่ตาดีบ่ขาทกขาหยังบ่ถามน้องก่อนเด้อครับเด้อสิได้บ่เสียค่าน้ำมันผมก็เป็นห่วงครับพี่น้องย้านมาแล้วมาเสียค่าน้ำมันซื่อๆเนาะ
แม่นครับ
ครับ
มันสิ
คันถามบ่ได้อีหลีก็ถามติดต่อน้องบ่ได้อีหลีก็ถามมาที่ผมได้ครับยินดีอำนวยความสะดวกให้เนาะบ่อยากให้พี่น้องต้องเสียเวลามามาเองครับมาจากไกลเนาะซอยได้ครับบ่เป็นหยังบ่ต้องเกรงใจถือว่าอำนวยความสะดวกให้เต็มที่แล้วครับแต่บ่อยากให้พี่น้องเดินทางไกลมาแล้วก็ได้มือเปล่าเนาะฝากครับฝากคอกน้องเจนคอกนี้ไว้ในดวงใจอีกคอกหนึ่งนะครับเด้อครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเก้าชนะจนคือเก่าครับกสิพาพี่น้องออกไปขอกควายขอกงัวคือเก่าครับสุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ